สวัสดีครับชาว Dokkan Battle ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปพูดถึงเหตุการณ์นะครับผมที่เกิดขึ้นและเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดที่เกมปฏิบัติต่อผู้เล่นมานะครับผมตั้งแต่เกมเปิดมาจนถึงวันนี้นะครับผมก็เล่นมาตลอดประมาณสักราวๆเกือบ4ปีแล้วนะครับเกมก็เปิดมาเกือบ6ปีนะครับผมซึ่ง ก็บอกได้เลยว่านะครับยังไม่มีเหตุการณ์ไหนนะครับที่ดูแย่ที่สุดเท่าเหตุการณ์นี้นะครับผมตั้งแต่ผมเล่นเกมมาเลยก็ว่าได้นะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับผมที่จะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากับการเล่นเกม Dokkan Battle แบบที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนประสบการณ์การเล่นจากเกมที่สนุกกลายเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอย่างหนักหน่วงนะครับผมและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมหลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมกับ การอัป patch ใหม่นะครับผมซึ่ง ทำให้นะครับมีปัญหาในการเล่นนะครับอย่างมากที่เกิดขึ้น อย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือการใช้นะครับ Support Item ไม่สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็จะทำให้เกมเนี่ยเด้งหลุดนะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชัน 4.14.3 นั่นเองนะครับผมการใช้ Support Item เนี่ยจะทำให้เกมเด้งหลุดออกมาอยู่ที่หน้า home ของมือถือคุณนะครับแอปพลิเคชันจะ crash นะครับ แล้วก็ เกมเนี่ยก็ได้ทำการดึงด่านนะครับผมหรือ เรียกง่ายๆว่าปิดด่านนะครับผมประมาณ 95% ของเกมนะครับที่เป็นด่านที่เราเล่นกันอยู่ปกตินะครับจะเหลือแต่ด่านเก็บเหรียญด่านทำรายวัน และด่าน quest นะครับให้เราเล่นเพื่อเก็บ link skill หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเพื่อเล่นเก็บเพชรสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะเปิดให้เล่นได้แต่ก็ไม่สามารถใช้ไอเทมได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับผมก็จะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะกับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเล่นเกมนี้นะครับผมก็จะมีปัญหามากในการผ่านด่านเพราะว่าคุณไม่สามารถใช้ไอเทมได้ก็เหมือนกับว่าคุณก็โดนตัดแขนขานะครับผมไป เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเล่นกันแบบค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควรนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าก็อาจจะไม่มีปัญหาก็จริงนะครับแต่ก็แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า 95% ของผู้เล่นเก่าเนี่ยคือด่านที่โดนดึงออกไปอย่างเช่น Fighting Legend Goku จะเป็นด่าน Infinite Dragon Ball History Super Battle Road นะครับผม Boss Rush หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับด่าน Challenge ทั้งหลายนะครับรวมกระทั่งด่าน Punch Machine ก็ตามก็ถูกดึงออกไปนะครับผมซึ่ง ไอ้ด่าน Dokkan Battle ที่เป็นด่านเก็บเหรียญด่าน quest อะไรพวกนี้นะครับก็แน่นอนว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นกันเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับพวกด่านอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นด่านที่เรียกได้ว่าเป็นความสนุกที่เหลืออยู่ทั้งหมดของเกมก็ถูกปิดไปแน่นอนว่าผู้เล่นเก่าก็จะมีแค่กิจกรรมอย่างเดียวนั่นคือการฟาร์ม link level นะครับผมไปตีไซเบอร์แมนตลอดทั้งสัปดาห์เป็นเวลากว่า1สัปดาห์เต็มๆนะครับผมซึ่ง เกม ก็ไม่ได้มีการ take action ใดๆทั้งสิ้นในการแก้ไขนะครับผมก็ปล่อยให้ แอปพลิเคชัน แล้วก็เกมตกอยู่ในสภาพที่เหมือนกับว่าตายไปครึ่งหนึ่งนะครับผมตลอดทั้งสัปดาห์มานะครับโดยที่ไม่ได้มีการส่งข้อมูล ถึงผู้เล่นใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมีการส่งข่าวมาเกี่ยวกับตู้ใหม่บ้าๆบอๆนะครับผมตู้ category ที่ไม่น่าจะมีใครกดนะครับผมรวมถึง ข่าวสารข้อมูลของ Dokkan Now นะครับผมซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปโฟกัสอะไรนะครับผมที่ Dokkan Now เลยนะครับซึ่งผู้เล่นทั้งใน Twitter ทั้งใน Facebook นะครับผมก็ลุมคอมเมนต์กันนะครับว่าเกมเนี่ย ควรจะต้องแก้ไขได้แล้วนะครับผมบางส่วนก็อาจจะมีการปกป้องเกมนะครับผมว่าให้ใจเย็นแล้วก็รอคอยการแก้ไขต่อไปนะครับผมสำหรับผมนะที่เป็นผู้เล่นที่อยู่กับเกมนี้มาค่อนข้างนานนะครับก็บอกได้ว่า นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ค่อนข้างแย่นะครับแล้วเกมก็ปฏิบัติต่อผู้เล่นได้ แย่มากๆนะครับผมทั้งการที่ทิ้งร้างนะครับไม่มีการส่งข้อมูลโดยเร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็หันไป update ทางฝั่ง JP อย่างมุ่งมั่นและรวดเร็วและไร้ปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรวมถึงการทำ ข้อมูลตัวใหม่นะครับผมโดยที่ไม่ได้มีการสื่อสารเกี่ยวกับผู้เล่นนะฮะว่าจะมีการทำอะไรจนกระทั่งมีการ update มานะครับผมว่าจะแก้ไขตัว 4.14.4 เข้ามานะครับผมซึ่งแน่นอนว่า ผู้เล่นหลายคนก็คาดหวังเกี่ยวกับ compensation นะครับหรือว่าการชดเชยจากเกมนะฮะว่าจะเป็นจำนวน Dragon Stone เท่าไหร่นะครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่ด่านปิดจะมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ World Tournament นะครับผมซึ่งจะถูกเลื่อนออกไปเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้เป็นการแจ้งจากเกมอีกเช่นกันแต่เป็นการ ขุดข้อมูลของ Data Miner นะครับผมซึ่งดูในส่วนของตัว Mission จะทำการ Activate อีกทีในช่วงเดือนเมษายนนะครับผมทำให้เราพอรู้คร่าวๆได้ว่าเขาน่าจะ postpone ในส่วนของด่าน World Tournament ออกไปในช่วงเวลานั้นนะครับหลายคนก็มีการคาดเดานะครับว่า Dragon Stone ที่ชดเชยเนี่ยจะออกมาในปริมาณเท่าไหร่แน่นอนว่านะครับ หลายๆคนก็น่าจะพอรู้ถึงนิสัยของ อาคาสกิหรือจะเป็นบันไดก็แล้วแต่นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น Developer ของเกมแล้วกันนะครับว่ามีนิสัยเป็นยังไงนะครับซึ่ง ก็เดากันว่า0เพชร3เพชรหรือ5เพชรนะครับผมสำหรับผมแล้วนะที่เป็นผู้เล่นที่เล่นมาอย่างยาวนานและผ่านเหตุการณ์อะไรมาเยอะนะครับแล้วก็ดู เปรียบเทียบกับทั้งฝั่ง JP และ Global นะครับแน่นอนว่าการปฏิบัติมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับแต่ สำหรับเหตุการณ์นี้ผมก็คาดเดาไว้เบื้องต้นว่าเราน่าจะได้รับ Dragon Stone อย่างน้อยเนี่ยประมาณ 50 เม็ดนะครับผมสำหรับ ความวายป่วงในครั้งนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เกมเนี่ยมัน ตายแบบตายซากนะครับผมมันไม่มีด่านอะไรให้เล่นมันมีแค่เก็บ link level บ้าๆบอๆนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรเลยมีตัวใหม่มาแต่ไม่มีด่านให้เล่นนะครับผมมี EZA เอ่ยมีตัวนู้นตัวนี้เอ่ยแต่ก็ไม่สามารถเล่นได้อย่างที่ควรจะเป็นนะครับไม่สามารถทำการ test ตัวละครไม่สามารถทำการ challenge อะไรได้เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเคว้งคว้างเวิ้งว้างอย่างถึงที่สุดนะครับผมซึ่งผมก็คิดไว้ว่าจากส่วนของ World Tournament นะครับผม ซึ่งถ้าเรามาดูนะฮะในส่วนของ World Tournament เนี่ย เราจะสามารถเห็นได้ว่า จะมีเพชรนะครับผมอยู่ ปริมาณหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่เข้าร่วมศึกแห่งเจ้ายุทธภพนะฮะไม่ว่าจะเป็น Local นะครับก็จะมีเพชรให้นะครับผม731รวมถึงจำนวนครั้งที่ชนะนะครับผม tier ที่คุณอยู่นะครับสกอร์ที่คุณทำได้ทั้งหมดนะครับผมในการเล่น World Tournament สูงสุดก็คือ30ล้านนะครับเก็บ mission ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ชนะอย่างต่อเนื่องนะครับผมซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็ได้เพชรกว่า30 ปลายๆถึง40 เม็ดต้นๆเลยทีเดียวนะครับผม37ถึง43 เม็ดเลยทีเดียวนะถ้าคุณเล่นทั้งหมดนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าคุณอาจจะต้องกดเพชรไปบ้างนะครับเพื่อทำการเล่นให้ถึง30ล้านก็จริงนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพชรอยู่ปริมาณสัก40 เม็ดได้ละกันนะครับผม let's say ว่าประมาณเท่านี้ซึ่งเพชรปริมาณนั้นเนี่ยมันมากมายมหาศาลสำหรับที่เราจะมาเปิดตู้ใน Saiyan Day อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับก็ได้ถูกเลื่อนออกไปนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ได้ตรงส่วนนี้แล้วผมก็คิดว่าเขาน่าจะชดเชย ออกมาเป็นจำนวน50 เม็ดเป็นอย่างต่ำนะครับผมหรือ100 เม็ดเพื่อแสดงความ sincere ต่อผู้เล่นนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเป็นทางฝั่ง JP เนี่ยปัญหาเนี่ยจะถูกแก้ไขภายในไม่เกิน3วันแน่นอนนะครับผมมันอาจจะเคยมี issue ประมาณนี้นะครับเป็น bug ที่อยู่ในเกมอาจจะเป็น bug ที่ไม่ได้ใหญ่หลวงอะไรมากแต่ก็ถูกแก้ไขทางฝั่ง JP เร็วกว่าหลายเท่านะครับผมซึ่งนั่นก็คือ bug น่าจะเป็นร่าง Giant Form นะครับที่เมื่อไหร่ที่คุณใช้ตัว Giant Form มันก็จะหลุดออกจากเกมอีกเช่นกันนะครับผมซึ่งทางฝั่ง JP จะแก้ภายในเวลาประมาณ1สัปดาห์แต่ทางฝั่ง Global เนี่ยก็ถูกแก้เป็นเวลาประมาณ หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับผม 2-3 เดือนได้เลยทีเดียวกว่าบั๊กนั้นจะถูกแก้ไขออกไป และคราวนี้นะครับผมแน่นอนว่าหลังจากที่เปิดเซิร์ฟมานะครับเราก็สิ่งแรกที่เราเข้ามาดูนะครับผมมีการเปิดเซิร์ฟมาเร็วกว่าเวลาที่นัดหมายไว้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเราก็คาดหวังว่าจะได้เจอ Dragon Stone จำนวนมากนะครับแต่ปรากฏว่าเกมก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับผมนั่นคือ Dragon Stone จำนวน3 Dragon Stone นะครับผม ถูกแจกจ่ายให้สำหรับผู้เล่นทุกคนนะครับสำหรับการปิดด่านบางด่านที่เกิดขึ้นนะครับและ5 Dragon Stone เท่านั้นสำหรับการใช้ Support Item ไม่ได้นะครับผมและอีก2 Dragon Stone สำหรับการปิด แก้ไขเซิร์ฟเวอร์นะครับผมโดยที่ไม่ได้ลงตารางเอาไว้นะครับเป็นการแก้ไขแบบฉุกเฉินนั่นเอง รวมแล้วก็ประมาณ 10 Dragon Stone เท่านั้นเองนะครับผมเรียกได้ว่า สำหรับผมนะฮะบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในการที่เกมเนี่ย fuck up เราอย่างมากนะครับผมดูถูกผู้เล่น แล้วก็คือแน่นอนว่าหลายคนอาจจะ คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับผมแต่สำหรับเราที่สำหรับผมเนี่ยแล้วก็อาจจะเป็นทีมแอดมินหลายๆคนนะครับที่เล่นเกมนี้มาอย่างยาวนานเนี่ยเราก็ค่อนข้างเป็น hardcore player พอสมควรนะครับแล้วเราก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่สนับสนุนเกม จำนวนมหาศาลนะครับผมรวมกันแล้วก็หลายล้านนะครับบอกได้เลยว่าหลายล้านนะฮะก็ ไม่ค่อยจะ happy เท่าไหร่นะครับกับการที่เกมชดเชยมาจำนวนแค่นี้ แล้วผมเชื่อว่าถ้าเป็นทางฝั่ง JP เกิดปัญหานี้ขึ้นนะครับผม ทาง อาคาสกิหรือบันไดเนี่ยก็น่าจะมอบเพชรให้เป็นจำนวน 30 หรือ 50 เม็ดหรือ 300 เม็ดก็ เป็นไปได้นะครับสำหรับเหตุการณ์นี้ให้ผู้เล่น JP นะครับแต่สำหรับ Global แล้วนะครับนอกจากเราจะโดนชิงศึกทัวร์ World Tournament ออกไปนะครับผมโดนช่วงชิงเพชร 40 เม็ดฟรีๆออกไปนะครับเราก็ยังจะได้ตอบแทนออกมาด้วยเศษเพชรแค่ 10 เม็ดเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเป็นการที่เกมเนี่ยมันค่อนข้างหยามหน้าผู้เล่นทางฝั่ง global เป็นอย่างมากนะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รับไม่ได้อย่างแรงนะครับผมและผมก็น่าจะทำการบอยคอตนะครับเกมไปสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะยาวถึง 6 ปี ช่วงฉลอง 6 ปี หรืออาจจะยาวไปจนถึง จนกว่าเกมจะปิดเลยก็ได้นะครับ อาจจะเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้สนับสนุนในส่วนของDragon Stone นะครับ แต่ก็ยังอาจจะทำคลิปเล่นทำอะไรเล่นอยู่นะครับ แต่ก็คงไม่ได้ เรียกได้ว่าเราก็ยังเล่นเกมนี้ แต่เราก็คงจะสนับสนุนเกมนี้น้อยลงจนถึงขีดสุดนั่นเองนะครับนั่นก็คือเราก็จะไม่ซื้อ Dragon Stone อีกนะครับผมนั่นก็คือเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับสำหรับพวกเรานะสำหรับทีมแอดมินแล้วนะซึ่ง ผมมองว่านะครับหลายคนก็อาจจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเฉยๆซึ่งมันก็แล้วแต่มุมมองนะครับผมก็อาจจะคิดว่าถ้าคุณไม่ได้เห็น สิ่งที่เกมปฏิบัติเซิร์ฟ JP มานะครับผมคุณก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณยังเล่นเซิร์ฟ global อยู่นะครับผมนี่จะไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งสุดท้ายและมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะครับผมมันเป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็คงจะไม่ได้ last forever ไม่ใช่เหตุการณ์นี้จะคงจะไม่ใช่เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายแน่นอนมันคงจะมีอีกเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการอัพ patch เพราะว่าบันได Developer มีปัญหาในการ copy paste code เหลือเกินนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่ทำการรัด patch หรืออะไรมาแล้วแต่นะครับก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ร่ำไปกับการทางฝั่ง JP สะดวกโยธินไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับผมซึ่งมันก็ ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องแย่สำหรับผู้เล่นนะครับที่จะได้รับความไม่ยุติธรรมนะครับค่อนข้างที่จะ unfair สำหรับผู้ที่จ่ายเงินเล่นแล้วนะครับผู้ที่เล่นฟรีอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่สำหรับผู้ที่จ่ายเงินเล่นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่อง unfair พอสมควรนะครับผมที่จะโดน treat แบบนี้นะครับผมเราก็โดนช่วงชิงไป ช่วงชิงความสนุกไปอ่ะเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเราแบบเล่นเกมแล้วเรา ตั้งเป้าไว้เสาร์อาทิตย์เราจะมีอะไรเล่นเราอาจจะเล่นเกมนี้ผมอาจจะเล่นเกมนี้อยู่เกมเดียวเราก็ ไม่ได้เล่นนะครับผมมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างรู้สึกแย่มากนะครับกับการเกมก็ไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของผู้เล่นทางฝั่ง global เท่าไหร่นักนะครับมันเป็นการแสดงออกที่เห็นได้ชัดถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขา treat กับทางฝั่ง JP แล้วนะครับผมและนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับ update 4.14.3 นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็แก้ไขเป็น 4.14.4 นะครับผมกับเศษเพชร 10 เม็ดตรงนี้นะครับที่ผมก็นะฮะคิดว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันดีนะครับจะส่งมันคืนให้บันไดไปได้ไหม <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันช่างด้อยค่าเหลือเกินนะครับถ้าเทียบกับโอ้โห ความรู้สึกทั้งหลายนะครับของผู้เล่น global นะครับผู้เล่น main global โดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็นผู้สนับสนุนเกมค่อนข้างหนักนะครับก็เป็นอะไรที่แย่ทีเดียวนะครับผมแล้วสำหรับทุกคนนะคิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นยังไงนะครับผมว่ามองว่า อาคาสกิหรือบันไดเนี่ย จัดการกับเหตุการณ์นี้ได้โอเคแล้วหรือไม่นะครับผมก็บอกกันได้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมสำหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยเอาจริงก็ คือหลายคนที่เดาเนี่ยคาดเดาไว้ว่า3เม็ด5เม็ดอะไรหรือ7เม็ดอะไรเงี้ยนะครับผมก็นั่นก็คงเป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งใน character ของ ผู้พัฒนานะครับที่สะท้อนออกมานะทำให้คนเล่นมันรู้ๆกันอยู่แล้วอะว่าเกมมันสันดานเป็นแบบนี้นะครับผมคุณก็คิดดูให้ดีนะครับถ้าคุณยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่ผมแนะนำว่าคุณย้ายไปเล่นเซิร์ฟ JP ดีกว่านะครับผมย้ายไปเล่นเซิร์ฟ JP แล้วคุณก็จะได้รับการปฏิบัติอย่างกับลูกรักไม่ใช่เหมือนหมาข้างถนนแบบนี้นะครับผมเพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างแย่มากจริงๆนะครับแล้วคุณก็จะเจอแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับโดนปฏิบัติค่อนข้างแย่ patch มีปัญหาเกมพัง ได้คอนเทนต์ห่วยๆนะครับเดี๋ยว Saiyan Day ที่มาถึงนี้คุณก็จะได้รับคอนเทนต์ที่มีเพียงเสี้ยวเดียว กลับกันกับทางฝั่ง JP ที่จะได้คอนเทนต์มหาศาลประมาณเป็นร้อยอย่างนะครับผมซึ่งถ้าคุณรับไม่ได้หรือ คุณไม่อยากจะเจออะไรแบบนั้นผมก็แนะนำให้คุณย้ายไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ JP ซะนะครับเล่น Global แค่พอให้รู้ว่ากดอะไรยังไงพอไปเล่น JP ก็ฝึกใช้ Google Translate สักหน่อยนะครับติดตามข่าวสารทาง YouTube Twitter นะครับจะได้ ไม่พลาดในข้อมูลนะครับผมจะได้เล่นรู้เรื่องเข้ากลุ่ม LINE เข้ากลุ่มFacebook มาได้นะครับผมก็มีหลายท่านที่เล่น JP ก็คอย guideline ให้ได้นะครับผมว่าอะไรที่ใหม่ๆมันคืออะไรนะครับจะได้ไม่หลงไม่สับสนนะฮะแต่ผมก็แนะนำให้คุณย้ายนะครับสำหรับผู้เล่นที่เล่นมานานอยู่แล้วนะฮะผมก็ไม่ได้จะชวนให้บอยคอตให้เลิกเติมหรืออะไรนะครับแต่ผมก็บอกไว้แล้วกันนะฮะว่า ถ้าคุณยังสนับสนุนเกมอยู่ก็เหมือนกับคุณก็ยอมให้เขาปฏิบัติกับคุณเหมือนหมาข้างถนนน่ะ <laughs> เอาง่ายๆนะแต่สำหรับคุณคุณก็อาจจะไม่คิดอย่างนั้นนะแต่สำหรับผมผมมองลงมาผมมองอย่างนั้นนะ ก็เป็นมุมมองของผมแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่ได้คิดอะไรก็คงจะไม่ได้คิดอะไรจริงๆแหละนะครับผมแต่ถ้าอยากจะ express ความรู้สึกอะไรหรือจะเห็นแย้งยังไงเนี่ยก็ บอกกันได้พูดคุยกันได้นะครับผมแบบที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างเพราะยังไงเราก็ถือว่าเป็นผู้เล่นเหมือนกันนะครับเราอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับผมแต่ทาง developer นะฮะนะครับที่เป็นฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับเรานะครับผมเพราะนั้นแล้วก็อย่าลืมนะฮะบอกกันได้นะครับคอมเมนต์กันได้ยังไงนะสำหรับผมค่อนข้างรู้สึกแย่กับเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็น่าจะบอยคอตไปสักระยะหนึ่งนะครับก่อนที่อาจจะ กลับมาเติมไหมหรือยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวก็ขอดูอารมณ์ในช่วงนั้นอีกทีนะกันหรือว่าดูว่าเกมเนี่ยจะมีการ treat เราในอนาคตยังไงนะครับผมมีการแก้ไขปรับปรุงอะไรไหมเพราะว่าในYouTube Channel หรือใน ทาง Content Creator ทางเมืองนอกก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับและแน่นอนว่าใน Twitter ของเกมใน Facebook ของเกมก็มีการที่ผู้เล่นไปถล่มคอมเมนต์จะไป คอมเมนต์ bomb หรือจะไปรีวิว bomb นะครับผมก็มีอาจจะมีเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็รอดูเกมอาจจะมีการเคลื่อนไหวอะไรนะครับผมซึ่ง ผมก็แนะนำนะว่าก็ เราก็เป็นผู้บริโภคเรามีสิทธิ์บ่นได้นะครับผมเรามีสิทธิ์ไม่พอใจได้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าคุณจะบริโภคฟรีหรือคุณจะบริโภคแบบจ่ายเงินก็ตามนะคุณบริโภคฟรีเนี่ยคุณก็ถือว่าคุณก็ มันก็เสียเวลาให้เกมไปแล้วอะนะมันก็ถือว่ากระตุ้นให้เกมมีจำนวนผู้เล่นเยอะเป็นที่สนใจมากขึ้นอยู่แล้วมันก็เป็นถือว่าเป็นการสนับสนุนเขาอย่างหนึ่งอย่างถูกลิขสิทธิ์อยู่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมุมไหนจะฟรีหรือจะจ่ายคุณก็เป็นผู้สนับสนุนเกมนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คุณก็มีสิทธิ์ในการที่จะไม่พอใจอย่างเท่าเทียมกันนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มี เพียงแค่นี้แล้วกันนะสำหรับข่าวที่ค่อนข้างรู้สึกแย่กับglobal dokkan นะครับผมทางฝั่ง JP ก็ยังดีอยู่นะทางฝั่ง JP ก็เนี่ยนะให้ถามว่าให้ผมย้ายไปเล่น JP มันก็คงไม่นะครับผมก็คงไม่ไปเล่นอยู่แล้ว โดยเฉพาะผมมี ID ทางฝั่ง global ที่ค่อนข้างเป็นแบบลักษณะนี้แล้ว ก็คงไม่ไปทำ ID JP เพิ่มอะไรอีกนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ